ไปลุย ล็อกเครื่องว่ะเอาว่ะ เริ่มตึงแล้วว่ะ เสียงใจ โอเคครับเซตบ้านฟ้า วนได้นะเซตแบบเนี้ย แต่พับไม่ได้ เหี้ยดิเจ็บไอ้สัตว์ เป็นเรื่องละ ทิศฝั่งซ้ายลงบ้านฟ้าเล่นไม่ได้เลยว่ะ ลงบ้านฟ้าไม่ได้ครับบ้านฟ้ามันนี่ไว้ ต้องพาขึ้นบนเลย ให้เพื่อนมันไปปั่นกันนะบ้านฟ้า ตรงนี้มีแผ่นหนึ่ง หายละ ดึงมาไกลแล้ว เสาขาว หมดแล้วป่ะตรงนี้เหลือแผ่นหนึ่งป่ะวะเหลือว่าเหลือวะผมเล่นมาแค่แผ่นเดียวตามหลักต้องมีสองแผ่นนะ ตรงเนี้ยตามหลักมันต้องมีสองแผ่นนะ จะเทรดมึงต้องเทรดนะเคสมึงอย่ายึกยึกยักยักนะเพื่อนกูขอ เออวอลมึงลงวอลมึงรอดได้อะถ้ามึงเอาลงมาได้อะ ไปไป ไม่รู้ว่ากลางเองไหม ยัดแม่ไปวิ่งติดขื่อเลยเขาไม่รู้ไอ้เอ้ย หงุดหงิดตัวเองว่ะไอสัตว์ แม่ผมไปวิ่งติดขื่อนะนู้ตอนนั้นมันไปตรงนู้นต่อได้ไป มึงจะปล่อยให้กูอยู่อย่างนี้จริงเหรอวะเพื่อน มึงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วปะเออ เอ๊ะเฮียไม่ได้ปั่นไฟแรงไม่ได้มั้งเนี่ยผมบอกเลยไม่ได้แตะเครื่องเลยแรงน่าจะไม่ขึ้น ออนล่า เฮ้ยได้อยู่นิดนึงโอ้โหนึกว่าไม่ได้ เอ๊ะไปกันต่อ โอ้ ด่าน เดี๋ยวตัวอะไรวะ ด่านแย่มากนะผมบอกก่อน อ๋อของก่อนแล้วกัน ล็อก เหี้ยแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไง โอ้โหก็หน้าต่างด้วย เป็นเรื่องแล้วไง กูพยายามใช้คุ้มที่สุด ไม้บ้านฟ้ากูใช้คุ้มที่สุดเพื่อน มีไม้ไหมตรงเนี้ยโอ้โหไม้ไม่มีว่ะไอ้เหี้ย เพื่อนมันปั่นด้วย เข้าไปหาเพื่อนแล้ว เพื่อนโคตรแรงเลยว่ะ อยากได้ว่าเครื่องนั้นนะเพื่อน โอเค เอาไอ้เหี้ยนั่นดิ้นปล่อยตาย แม่งโยนจัดเลยว่ะ ลงล่างเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยเครื่องไอ้เม็กจะเสร็จ โอเคตามผมลงมาผมเล่นได้อยู่ โอ้ยไม้แตกไอ้สัตว์ มึงจะออกเฟสไหมมึงจะออกเฟสเปล่า มึงจะออกไหม มึงจะออกเฟสเปล่าเออ เออ โวยไม่น่างกเลยสัตว์เอ้ยรู้รู้ว่ามีไม้แตก ดังปัก ไอสัตว์แต่ไม่สตัน ไม่งั้นอ่ะผมลากเล่นตรงเนี้ยเพื่อนมันปั่นตรงนั้นเสร็จนะเว้ย ผมบอกให้ โอ้โหเนี่ยแล้วอย่างงี้ไม่ได้แล้วอ่ะ เได้อยู่ ไปเพื่อนมึงไม่เจ็บไปเลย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 ไม่ต้องยุ่งกูไม่ต้องยุ่งกูไปเลยไปเลย ขึ้นไปอ่ะตายแล้วเนี่ยเพราะผมไม่มีไม้แน่ ฝันบอกว่าไอ้เหี้ย มึงรอดได้เพื่อนสองคนน่ะ เกมนี้มีแผ่นหนึ่ง โอ้ตายแล้วอันนี้เล่นไปแล้ว เอ้ามีโอกาสรอดนะเนี่ย แล้วรอดเฉยเลยเฮีย งง เปิดดิ รอดเฉย เฮียนั่นเขาโยน เฮ้ย ได้ไหมแรงอะได้หนึ่งขีดดีสวยอยู่ เดอะเชฟไมเคิลนั่นเองเอาแล้ว ด่านโคตรเข้าทางเขาเลยอ่ะผมบอกเลย แล้วฝั่งนี้ปิด ใช่ไหมขอของก่อนอันดับแรกครับ ไปสวนละ มันเอาเครื่องตรงกลางออกให้ได้ก่อน โอ้โหไม่เก็บแมงมุมบ้านหน้า ถ้าไม่ขึ้นขั้นสามเตรียมเตรียมตัวได้เลย เก็บแมงมุมนี่เต็มกราฟเลย ถ้าไม่ขึ้นอ่าเรียบร้อยไม่กระดิกแล้ว พวกเราเตรียมตัว ถ้าแบบนี้พวกเราเตรียมตัว สายมุมไม่กระดิกแล้วนะ อีเหี้ยตกใจเลย ไม่มีว่ะทุกคน มีป่าวะ อย่ามีนะเนี่ย มีก็มีเดี๋ยวเฮียกูจะวนอ่ะ อืม นี่มา กูดักงัดตรงนี้อีก อืมอืมมาดิ มา ทิ้ง ตรงนู้นได้ฟรีอีกสองเครื่องอะ ว่าน่าจะจับแทงอะ จับแทงแน่นอนครับ โดดไปโดดมาเพื่อนมึงโดดไปโดดมาเออโดดไปโดดมาให้มันตีมึงอ่ะ มึงอย่าไล่เรียบร้อยมึงเรียบร้อยแน่นอนอย่างนี้ เออจับเครื่องเออเรียบมึงก็เรียบมึงก็เป็นมึงก็เป็นเพื่อนมึงก็เป็นมึงก็เป็นมึงก็เป็นมึงเป็นอยู่มึงเป็นอยู่มึงเป็นอยู่ มึงเป็นอยู่มึงเป็นอยู่เพื่อนมึงเป็นอยู่มึงเป็นอยู่มึงเป็นอยู่มึงจับจับไปปล่อยเพื่อนมึงจับจับไปปล่อยโอเค มึงเป็นถือว่ามึงเป็นถือว่ามึงได้อยู่ถือว่ามึงได้อยู่ อ้าวแล้วเดินผ่านกูไปเลยเหรอ มันรอจับแทงครับจับแทงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกเลย อ่ะตกแบงล่าง ลงแบงล่างแล้ว ต้องเปิดประตูข้างหน้าคนหนึ่งแล้วให้มันคานออก โอเค มาดิไอ้เหี้ยมึงมึงอยู่อย่างนั้นไม่ได้นะมึงจะลุกไม่ได้มึงโดนจับแทงแน่นะ มึงมันอุ้มมึงยังไงรอบนี้ยังไงก็หลุดร้อยยังไงหลุดร้อยแน่นอนเสาไม่ทันหรอกยังไงก็หลุดร้อยมึงมึงวิ่งมา มึงมึงคานมาเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยไอ้คนอื่นที่วิ่งไปจะโดนแทง ทองทองอาเซียทองจะทองละอีกนิดนึงก็จะทองละ จะขึ้นทองละ ยังไงก็แทงครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอตัวที่สวนน่ะระวังเหอะ ถ้าอุ้มปุ๊บมึงต้องวิ่งออกมาเลย อ้าวไอ้เหี้ยเจอคนข้างในมึงระวังนะน่ะไอ้วิกเตอร์อ้าวเรียบร้อยมึงเตรียมตัวเลยวิกเตอร์ริโอกูบอกได้แค่คำเดียวมึงตาย ใครสอนให้มึงให้ทำแบบนั้น เรื่องของมึงเหอะกูไม่อยู่ มึงมึนเองครับ มันมึนเองครับผมไม่ช่วยมันทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันข่าวขั้นสามแต่วิ่งเข้ามาดื้อๆเขาตี ผมก็งง ปล่อยเลยครับไม่ต้องช่วยแบบแบบนี้ช่วยไปเพื่อ ดูตีร้อยเป็นไง เป็นไงดูตีร้อย แล้วมันเด้าวิตาลีโอมันเด้ามันเด้าดักมันเด้ามันเด้า มันเด้ามันเด้ามันเด้า อ้าวอ้าวไอ้พวกนั้นวงแตกอ้า อยากเห็นแอดออนอะไม่รู้จับแทงเปล่า แต่ผมว่ามีโอกาสจับแทงสูงมากเลยนะ <laughs> ไอ้สองตัวเยี่ยนี่ก็เลยตัวน้ำตีน เออเออเออ จับแทงไหมโอ้โหมันไม่จับแทงเหรอไม่น่าจะใช่จับแทงละผมว่า ไม่น่าจะใช่จับแทงละแต่นี่ที่หลุดครับเดือดหลุดร้อยแน่นอนเพราะมันเอาเข้าไปข้างในมา อ๋อไอรอนแก๊ป หลุดยังไงก็หลุด อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ่ะมาดิแทงมาดิแทงมาดิ แทงมาดิ แทงดิ ก็สวก ตาย ได้ขั้นสามตลอดผมนึกว่าจับแทง ไม่จับแทงขั้นสามตลอดแมงมุม กันประตูแรงขึ้นไหมแค่นั้นก่อนเอาเว้ยแม่งไม่ได้หรอ ถ้าสีขาวๆอย่างนี้คือได้ปะไม่ได้ใช่ปะแต่ว่าได้วะอีกขีดหนึ่งเราไปทองอ่ะไป